ไกล โอ้ยไอ้นี่แม่แกลมสีบุญเอง โอ้อารักนุตรนาคุณหญิงจันฉาย นี่นี่ใหญ่นี่ให้ยุสราสตูจอยเองไหม พอแต่เองนังเบอร์เพอโนปเนเอง มุนนังเดินแต่ดัลเป๊ะมุนเองมือหนูลังยืมมัน อยู่อ่ะเฮ้ยก้อย ก็ไปเตือนมาอยู่มุเวทีก็ได้ หนูให้ เปียใหญ่ไทยยั่วจำยั่วกระรอยเนาะ ไทยยั่วร้อยขา โอ้ยนี่จัดเงี้ยไม่เองไม่รู้แต่ยั่วผองเงียบผอง เพลงลิงเนื้อบางเนื้อบานเพลงลิงบานคุณนู่น เจ็บบานดาโอ้ยชนะยังเสียตุก เออ โอ้ยเจ้อันนี้ตู้คลังก็เสียเสีย อยู่หอยมัดจำทุกงวดกรอย บานอรกุลเนอบางจันชายเจียนออสโอ้มันบานนะมาน้องเจ้า อาคนี้น้องช่องอยู่หอยแม่ตวิ่งบานอรกุลเนอบางจันชายเจียนออสนุกสุขสบายเนอกำยะกำกรอไม่ก็เยื่อยังมามวดเนาะ ทัดทุ่มดำคลายอายุเว้นใหญ่เจริญเนอสาธุบาทครับจับมือได้ครับขอบคุณครับเปลี่ยนจากยี่สิบบาทเป็นช้างได้ไหมครับ <laughs> มือโน บานแต่เองเตโน ที่ได้ตัวติ้งไม่เด้งซอลมาเพยกัน บานออดคุณเนอเมบาน ออดเกียรออเมลวกสเราบานไปเอง